ชาวบ้านในหมู่บ้านทรงอุไรวิลล่าหมู่ที่สามตำบลหนองกรับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาสุนัขจรจัด ที่พบว่ามีคนในหมู่บ้านมักนำอาหารมาเลี้ยงและสุนัขขับถ่ายอุจจาระไม่เป็นที่เป็นทางจนส่งกลิ่นเหม็นอีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องแมวที่เจ้าของขาดการดูแลและปล่อยให้มาสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านตะกายบ่อรถจักรยานยนต์ขาดไปหลายครั้งรวมถึงหลังคาและฝากระโปรงรถก็มีร่องรอยของเท้าแมวจึงต้องออกมาร้องเรียนต่อสื่อมวลชนและอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยในการจัดระเบียบสัตว์เลี้ยงดังกล่าว ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกวันจนทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมานานหลายปี เบื้องต้นก็อยากให้เจ้าของดูแลสัตว์เลี้ยงของตนเองให้ดีและอยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
มาอยู่ที่นี่ก็ตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด นะครับ แรกๆก็ไม่มีอะไรพอหลังมาก็เริ่มมีคนเข้ามาอยู่กันหลายๆบ้านเขาก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องของ อ่าหมานะครับ เริ่มมากขึ้น แล้วก็มีการเลี้ยงแมวแต่ละบ้านนะครับ สิ่งตอนนี้ที่ผมประสบปัญหามากก็คือเรื่องของแมวนะครับ แมวจะเข้ามาขี้ที่ที่ที่กับพื้นที่ในบ้านเองครับทั่วแล้วก็มาจาก อ่า ตะกายรถหลังคารถนะครับ เบาะรถในความเสียหาย แล้วก็ที่หนักสุดก็คือ อาจะมาไล่กัดกันใต้ฝ้าที่หลังคาบ้าน ช่วงประมาณกลางคืน เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยเป็นประจำแทบทุกคืน เมื่อคืนก็ตีสองครึ่งนะครับ ก็ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้มาหลายปีครับ จนจนคิดว่าอยากจะได้รับการอยากให้มีการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของ ผู้ที่เลี้ยง อยากให้เขามีความรับผิดชอบในการเลี้ยงแมวมากกว่านี้ครับ ไม่ให้ปล่อยทิ้งขว้างนะครับ ก็ในส่วนของแมว อีกส่วนหนึ่งที่หมู่บ้านเราประสบปัญหาวันนี้ก็คือเรื่องของสุนัขจรจัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือค่อนข้างเยอะมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ที่ออกใหม่ก็สองคอก สุนัขเหล่านี้ก็คือไม่ได้รับการดูแล ว่าจะเป็นฉีดวัคซีนหรือว่า หรือว่าการคุมกำเนิดนะครับ ก็เลยจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ปัญหาก็คือจะถ่ายเลอะตามถนนนะครับ แล้วก็มีไล่กัดไล่เห่า คนในหมู่บ้านนะครับ ก็ปัญหาก็คืออย่างที่บอกนะครับ ผมอยากจะให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้ามาควบคุมดูแลในเรื่องของ สุนัขจรจัดในหมู่บ้านเรานะครับ แล้วก็อยากจะวิงวอนให้ เจ้าของแมวนะครับ ได้ใส่ใจในการดูแลแมวของตัวเองนิดนึงนะครับ ก็คืออยากจะให้รับผิดชอบ อย่าให้มาสร้างความเดือดร้อนให้กับ บ้านคนอื่นนะครับ ก็ ก็วอนนะครับ ในสิ่งตอนนี้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากจะให้ผลักดันไปในเรื่องของการ มีระเบียบหรือมีกฎหมายเข้ามาควบคุมสำหรับผู้ที่ต้องการจะเลี้ยงสัตว์นะครับ ให้เหมือนที่ต่างประเทศทำนะครับ